แต่ทำไมมันเบาจังตะกี้ ปกติต้องตายแล้วไหม แต่อีอะตายแน่นอน เอ้า เมื่อกี้ไม่ได้เล็งอลิสปะ flicker เข้ามาตายเอง <laughs> กูให้เลย <laughs> ตัวโล่อยู่ในบ่อนะมันยังไม่ตาย อุ้ย สวย นี่ โอ้โห
บ่แม่นคนที่ใจแข็งพอ พ่อหน้าอ้ายอักสายยังเจ็บ
You're fighting a losing battle.
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม ROV นั่นเอง เย้ ช่วงนี้กลับมาเล่น ROV แล้วหรอนะ ก็อาจจะกลับมาคลิปเดียวนั่นแหละ เพราะว่า นั่นแหละขี้เกียจทุกคน เกมมันไม่สนุกแล้วอะนะ พูดเล่นสนุกอยู่ สนุกอยู่ <laughs> สนุกอยู่ เดี๋ยวโดนทัวร์ลงอีก จริงก็อยากกลับมาเล่น ROV นานแล้วแหละ แต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่น เพราะว่าเรื่องปัญหาการอัดคลิปต่างๆเนาะ มันยุ่งยาก มันอยู่ในมือถือทุกคน แล้วก็ช่วงนี้กระแสเกม โมบ้า Mobile Legends กำลังมาแรง คนเขาก็หนีไปเล่น mobile กันค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ผมไม่ไปหรอก เพราะว่าเล่นไม่เป็น กูขี้เกียจทำความเข้าใจกับอะไรใหม่ๆ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ ยูเอะ โอ้ยพูดมากไปในเกมกัน มีใครกำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่หรือเปล่า นี่เลยเรนนี่ขอแนะนำฟูยุเติมเกม ร้านเติมเกมที่ทั้งสะดวกและก็ปลอดภัย ใช้แค่เพียง ยู ไอ ดี และวิธีการเติมที่โคตรจะง่าย มีหลากหลายวิธีไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Instagram TikTok แล้วก็ Facebook ของฟูยุ หรือจะเติมเองผ่านเว็บก็ยังได้ โดยทำการเติมเงินเข้าไปแล้วก็ไปที่หน้าเลือกซื้อสินค้าได้เลย ใช้เพียง ไอ ดี Server แล้วก็เลือกได้เลย แล้วก็สำหรับคนที่ทักไปเติมกับทางร้าน แล้วอยากสนับสนุน Rainy Baby ก็สามารถใช้โค้ด Rainy Baby ได้ แล้วก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นวงล้อด้วยนะ ในกรณีที่เติมครบหนึ่งร้อยบาทอะนะ ก็เติมเกมทั้งทีก็เติมให้คุ้มนะทุกคน ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เย่ เฮ้ มาแล้วก็เจอก่อนเลยมึงทูเลนอะ อุ๊ยอลิส อะ โดนกูเฉย กูก็วิ่งเข้าไปโดน skill มันไม่เล่นนานกูเล่นกากเลยทีนี้ แล้วก็ถ้าทุกคนสงสัยนะทำไมกูมาเปิดคลิปกันตรงนี้ ไม่เปิดที่ฐาน อ้อ ไม่ใช่อะไร footage ไฟล์เสีย จบ จริงๆนะ เดี๋ยวนี้เล่นเล่น อาร์ วี ในโทรศัพท์กูเริ่ม lag แล้ว คือมันเกินไปบางที อาจจะต้องเปลี่ยนใหม่หรือเปล่า อาจจะยัง กูไม่มีเงิน ก็แค่เกมมือถือกากๆ อื้อ เราเล่นนะครับ จี เอ็ม เราเล่นนะ มันต้องมีการเราเล่นอะไรบ้าง จริงจังเกินชีวิต กูพูดจริง <laughs> ไม่ไม่ มันเป็นการตีตาย โอ้ damage เมื่อก่อน ยู เอ็ม เป็น mage ที่แรงที่สุดในเกมนะ วันนี้กูไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงประมาณสองครึ่งปีนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับ ยู เอ เหมือนกันเรือจะเป็นที่ความสามารถกูเองนั่นแหละ เขาอาจจะไม่ได้ buff ไม่ได้ nerf อะไรหรอก แต่ทำไมมันเบาจังตะกี้ ปกติต้องตายแล้วไหม แต่อีอะตายแน่นอน เอ้า เมื่อกี้ไม่ได้เล็งอลิสปะ flicker เข้ามาตายเอง <laughs> กูให้เลย <laughs> ช็อตตะกี้กูได้ double kill แบบไม่ได้ทำห่าอะไรเลย เอ้ยจะเพิ่งสังเกต creep กลางไปสี่ตัวเหรอ เฮ้ยเกมมันเปลี่ยนไปขนาดนี้เหรอ กูไม่ได้เล่นนานขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย จนเพิ่มจำนวน creep มาแล้ว อีกหน่อยหนึ่งเยอะเหมือน แอล โอ แอล ไวลิฟ ให้มันจบ นี่โอ้โห damage กู โอ้โห เนี่ยนะ mage ที่แรงที่สุด <laughs> กูไปเล่นเลน่าดีกว่าทำไมในความทรงจำฉันไม่ถึงแรงขนาดนั้นวะ ยู เอ น่ะเออแต่มันก็แรงอยู่นะเคลียร์ creep ไว ถือว่าเลิศอยู่ในการเคลียร์ creep ไวเราก็จะได้เดินไปเติมเลนเพื่อนเดี๋ยวอุ๊ยอลิสแกจะมาเดินเปิด map ให้เพื่อนอย่างนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวอีเทลโดนเดี๋ยวอีเทลโดน นี่ไง นี่ไง บางๆแบบนี้เทลอุ้ยอลิสก็อีกนิดเดียวเองนะ โหแล้วมึงตามเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาตามอะไรขนาดนั้นอยู่ช่วยกูก่อน เอ้ยอีสลิมกับอีอลิสเฮ้ย อ้า โอ้ยโอ้ยกูกดอะไรนี่ โอ้โห แล้วเลือดมันเหลือแค่นั้นแล้วอีสอง กูให้เลยล่ะเลือดมันเหลือเท่าติ่งมดอะมึงปาหอกไปทีเดียวมันก็โดนแล้วสลิมมึงฟาร์มโอ้ กูปวดหัวโอเคหวังพึ่งอะไรอีสองตัวนี้ไม่ได้อีโลมกับอี carry เนี่ย หวังพึ่งอะไรไม่ได้หรอก เดินตามอลิสน่ะเหมือนจะได้ kill อลิสตะกี้ก็ไม่ได้ อยู่อย่างนั้นอลิสตามอลิส มึงอลิสมึงก็ชนกันไปเลนตรงนั้นน่ะกับ carry น่ะกูจะไม่ลงไปเติมอีกแล้วกูไม่ลงไปเอาอะไรอีกแล้ว พูดเล่นกูไปเอาตังค์ เดี๋ยวอีเดี๋ยวอีทูเลนโอ้ย ไฟฟ้าครบห้าดวงเลยนะมึง <laughs> ช็อตกูก็ไม่โดนระยะสั้นควาย มาคราวนี้กูลากมาให้มึงขนาดนี้ถ้าพวกมึงไม่ช่วยกูตีนะ อืมอุ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ ไอโฟน สิบเอ็ด อัพ iOS แล้วเออแล้วมึงน่ะ ตาย ไม่พ้นกูหรอกพูดเล่นไม่เอา <laughs> เดี๋ยวป่ามาเติม ป่าเติมมาชิบหายกันหมด อ้าวไม่กลับบ้าน ไม่เห็นหรอก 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 ไม่เห็นหรอกโอ้โห <laughs> กูดักอนาคตไปตะเกียมันก็ไม่พูดเลยเนาะยืนยิ่งเป็นบอท ยืนจะกระบอทชิบหายกูก็ดักซะเถอะ อ้าวอลิสใช่เลนมึงไว้เนี่ยตรงกลางเนี่ยฮะเว้ยเว้ยเว้ย เว้ยเว้ย ตายแล้วนะเฮ้ย โอ้โหหอก ขอบคุณส่วน carry อย่างเงี้ยเดินแหลมเกินไม่ได้ปะไม่ได้ปะ ขออีกสักคิวเลยปะโอ้ยลาดไม่ทัน ตูเลนพวกมึงเล่นเลยกูไม่เอา <laughs> กูไม่อยากแจกตังค์เว้ยมันเลิศอยู่นะสลิมนะ ทำเป็นเล่นไปมันก็เล่นได้อยู่ โอ้ยขีบแม่ง อยากบูแล้วตายสักทีโอ้ คีบใหม่มากูกว่ากูจะเคลียร์แล้วลอกนี้เสร็จแล้วลอกใหม่มา อยู่อย่างนั้นแล้วกูจะได้ไปช่วยใครไหมนะมานากูเหลือครึ่งหลอดแล้วเนี่ย เโอเคเว้ยเลือดฟ้ามีอยู่นี่ว่าเก็บเลือดฟ้าเลย แต่กูเพิ่งเห็นบัตเตอร์ไฟกูไม่เคยเห็นหน้ามันมาเติม fight กูเลยเนี่ยตั้งแต่กู fight มาตั้งแต่ต้นเกมกูไม่เห็นบัตเตอร์ไฟมาเติมกูเลย กูถามจริงเถอะฟาร์มอยู่อย่างนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรก็ฟาร์มให้เกิดก็เอาเหอะถ้ามันจะเกิดอะนะเดี๋ยวกูช่วยตีหน่อยอะ อืม ฟาร์มขนาดนี้น่าจะไปเล่น Stardew Valley ไม่ก็ Minecraft น่ะอาหารเยอะแน่มึงน่ะปลูกแต่ผักฆ่าแต่สัตว์ที่เลี้ยงไว้เออ creep พวกนี้ก็น่ารำคาญมีสามตัวกูก็รำคาญแล้วมีสี่ตัวกูรำคาญไปใหญ่เลย อ้าวอีพวกนี้ fight กันหมดเจอกูป้อมมึงเคยเห็นไหมยูเอดันป้อมน่ะถึงตัวจะไม่ใช่ carry แต่ถ้าใจมึงเป็น carry มันก็ดันป้อมได้ mage มันก็ทำได้ดูกูตีทีละร้อยเจ็ดเก้าร้อยแปดสองน่ะ นี่นี่ <laughs> แล้วก็ไม่มีใครประกันจน mage ตีป้อมแตกพวกมึงนี่สมาธิสั้นกันปะอุ้ยมาแล้ว ความรู้สึกพวกมึงช้าเหมือนกันนะทีมนู้นเนี่ย แล้วดูห้านาที <laughs> ป้อมแตกไปเยอะเหมือนกันนะ เออเลิศเลยล่ะ เออ อุ้ยหลานไม่ทันไปกดผลิตก่อน <laughs> ตะกี้กูเตรียมกดแล้วนะกูพูดจริง เดี๋ยวอีเทลโดน นี่ไงโอ้โห ปิดทองหลังพามาก damage กูทั้งนั้นเอียริสได้ kill หรือบัตวะไม่ดูโอ๊ย ว่าไงมาตีกูล่ะเฮ้ย เดี๋ยวนี้ป้อมตีแรงแต่ก็ไม่ไม่สู้ แอล แอล Y ลิฟหรอก <laughs> อันนั้นกูเข้าป้อมไปนิดนึงป้อมตีกูทีเดียวกูเกือบตายกูนึกว่าบ่อ ป้อมใน แอล แอล คือบ่อใน อาร์ วี กูพูดเลย โตโร่อยู่ในบ่อนะมันยังไม่ตายอุ้ยสวย นี่โอ้โห โดนหอกสลิมให้กับตายพูดเลยนะฮะสลิมยูเอ combo นี้ใช้ได้อยู่ และจะดีมากถ้าไม่ใช่อีสลิมตัวนี้ เคลียร์ creep ไปก่อน เว้ยทูเลนไม่สวยอยู่นะอลิส เอ้ย <laughs> บึดอ้าวเกือบตาย กลับบ้านไหมไม่กลับหรอกคนมั่นเขาไม่กลับบ้านกันน้อง นี่ไงมึงนี่ไงมึงอู้อุ้ยขอบคุณอลิสที่ฮิวให้จ้า ดีนะกูไม่กลับบ้านเนี่ย อ้าวอุ้ยรอ skill แป๊บนึงสิ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่ะ ฮะ จบแล้วเหรอ อ่ะจบละ ชิวๆตีป้อมเลยนี่เล่นลิ้นเลย ฉันจะจำการ toxic ในเกมนี้ได้ดี warp ยืน warp แล้วก็ไม่ก็พุ่งเข้าบ่อ <laughs> มันก็ไม่ toxic หรอกเขาเรียกโชว์ท่า warp เหมือนที่กูโชว์อีโมจิกบตะกี้ไง มันก็เป็นเรื่องปกติ อ่ะ victory แรงขึ้น ฟินฟิน <laughs> กูให้เลยเอลิส เอ็ม วี พี ศูนย์ kill ศูนย์ตายสิบสี่ assist นี่คือประโยชน์สูงสุดของเกมเออเอาเถอะ ก็เหนื่อยโอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับเย้
You're fighting a losing battle.